สวัสดีในวันแรกของเดือนกันยายนเดือน 9 ของปีอย่างนี้นะครับแป๊บเดียวก็ผ่านไป 8 เดือนแล้วใครที่วางแผนจะทำอะไรดีๆในปีนี้แต่ยังไม่ได้ทำต้องรีบๆแล้วนะครับ ส่วนข่าวสารของเราวันแรกของเดือนอย่างนี้มีหลากหลายและสร้างสรรค์เช่นเคยไม่เสียเวลาไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยครับกับการประกวดความสวยความงามเวทีใหญ่ระดับประเทศที่เก่าแก่ที่สุดของไทยอย่างนางสาวไทยเมื่อคืนนี้กันก่อนเลยนะครับปีนี้ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบและพลิกโฉมการประกวดครั้งใหญ่ด้วยครับ
เปิดตัว 24 สาวงามที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของการประกวดนางสาวไทย ประจำปี 2559 ในชุดไทย 3 ยุค ไล่เรียงตั้งแต่สุโขทัย กรุงศรีอยุธยา และกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยรูปแบบเทคนิค production สวยงาม แปลกตา ให้ความรู้สึกเหมือนโชว์ หรือการแสดงแสงสี แตกต่างไปจากการประกวดนางงามทั่วไป สมกับเป็นฝีมือการสร้างสรรค์ของบริษัทบริหารงานอีเวนต์ครบวงจรอันดับหนึ่งของไทย ติดอันดับโลก ก่อนจะเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนลุคของผู้เข้าประกวด และเวที เป็นแนวโมเดิร์นร่วมสมัย และการนำเสนอแบบแคทวอล์กแฟชั่นโชว์ จากนั้นจึงประกาศผู้เข้าประกวดเหลือครึ่งหนึ่ง คือ 12 คน ด้วยคะแนนสะสม70%ที่ได้มาจากการปฏิบัติภารกิจช่วงเก็บตัวทั้ง 8 ภารกิจ ในแบบรายการเรียลลิตี้ รวมกับคะแนนในการประกวดเมื่อคืนนี้อีก30%ที่ออกมาเดินโชว์ความงามในชุดราตรียาว กับบทเพลงนางสาวไทย ซึ่งแต่งขึ้นใหม่เพื่องานนี้ โดยวงซีซั่น5และคัดเหลือ 5 คน แสดงทัศนคติ ไหวพริบ ผ่านการตอบคำถามเพื่อคัดเหลือ 3 คน และตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี 2559 ซึ่งว่าที่คุณหมอสาวหน้าหวานน้องจุ๊บจิ๊บธนพรศรีวิราช นักศึกษาแพทย์ปี 3 มหาวิทยาลัยพะเยา ก็คว้ามงกุฎนางสาวไทยคนที่ 50 พร้อมวชิรคทา และเงินสด 1 ล้านบาท รวมของรางวัลมูลค่าทั้งสิ้นเกือบ 8 ล้านบาทไปครอง โดยก่อนหน้านี้เธอก็ได้คว้าตำแหน่ง Miss Popular Vote มาแล้วด้วยค่ะ
จากการประกวดความสวยความงามเวทีใหญ่และเก่าแก่ของไทยเปลี่ยนไปชมคอนเสิร์ตกันบ้างครับกับคอนเสิร์ตดีๆเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยกับบรูไนที่จัดขึ้นทุกๆ 2 ปีอย่างอาลัยพาเพลินครับ
จัดการแสดงดนตรีอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาเป็นประจำทุกๆ 2 ปีและจะสลับกันเป็นเจ้าภาพสำหรับการแสดงดนตรีแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยบรูไน อย่างอาลัยพาเพลิน โดยความร่วมมือกันระหว่างสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ของไทย กับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งบรูไนดารุสลาม เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเชื่อมความสัมพันธไมตรีอันดีงามที่มีมาโดยตลอดของทั้งสองประเทศ ซึ่งในครั้งที่ 5 นี้ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ ก็จัดขึ้นที่หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์ ภายใต้แนวคิด Power of Dream พลังแห่งฝัน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ 70 ปี และเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุครบ 70 พรรษา ของสมเด็จพระราชาธิบดีอัจยีอัสนานโบเกีย มูอิสซัดดินวัดดาวละ สุลต่านแห่งบรูไนดารุสลาม ผ่านการแสดงการร้องของนักร้องน้ำเสียงคุณภาพของทั้งสองประเทศ ที่ไปร่วมกันถ่ายทอดบทเพลงให้ได้ฟังได้เพลิดเพลิน มีความสุขกันมากมายหลายต่อหลายบทเพลง อย่างศิลปินนักร้องของไทยก็มีทั้ง 3 นักร้องจากเวทีประกวดร้องเพลง ค้นฟ้าคว้าดาวนำโดยแชมป์เดอะสตาร์ 8 โดมจารุวัฒน์ที่ควงคู่ไปกับคู่จิ้นเดอะสตาร์รุ่นน้องประจำซีซั่นล่าสุด พรีนวริศรารัตน์กับบทเพลงที่มีความหมายตราตรึงอยู่ในหัวใจคนไทย อย่างในหลวงของแผ่นดิน นักร้องเสียงสวยผู้พิการทางสายตา อาทิศรีสงเคราะห์ กับบทเพลงความหมายให้กำลังใจชีวิตลิขิตเอง ก่อนที่นักร้องน้ำเสียงดีจากบรูไนดารุสลามในหลายคน ซึ่งนอกจากจะนำบทเพลงดังในชาติของตัวเอง ที่เป็นภาษามาเลเซียมาร้องแล้ว ก็ยังโชว์ความน่ารักที่มีเสน่ห์ไปอีกแบบ ด้วยการร้องเพลงไทย อย่างเพลงทำบุญด้วยอะไรที่เห็นอยู่นี้ด้วยล่ะค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะนักร้องของประเทศไทยและบรูไนก็ยังได้ร้องเพลงร่วมกัน ที่ก็มีทั้งเพลงที่เป็นภาษามาเลเซีย และเพลงภาษาไทย สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้ไม่น้อยเลยละค่ะ แต่ที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับผู้ที่ไปร่วมงานไม่น้อย ก็เห็นจะเป็นการขึ้นเวทีโชว์น้ำเสียงนุ่มๆ ของหัวเรือใหญ่เจ้าบ้านคนสำคัญงานครั้งนี้ อย่างอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์อภินันท์จันทรังสี ในบทเพลงแนวสุนทราภรณ์สุขกันเถอะเราเพลงนี้ค่ะ
ยังอยู่กับกิจกรรมงานดีๆที่จัดขึ้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์อันดีของประเทศไทยกับต่างประเทศนะครับ แต่งานนี้เน้นไปที่ด้านการแสดงแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 40 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตของไทยและเวียดนามครับ
อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสายฝนไปถ่ายทอดผ่านการบรรเลงด่านเบลเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายที่ถือเป็นเครื่องดนตรีประจำชาติมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและเวียดนามครบ 40 ปีเพื่อเชื่อมความสัมพันธไมตรีอันดีงามของทั้งสองประเทศที่มีมาอย่างยาวนานในงานวันวัฒนธรรมเวียดนามในประเทศไทยหรือเวียดนาม Culture Days in Thailand ซึ่งหลากหลายไปด้วยการแสดงทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์บ่งบอกถึงวิถีชีวิตของผู้คนมากมายหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Charming เวียดนามการแสดงที่สวยงามด้วยชุดประจำชาติอ่าวใหญ่หลากหลายสีสันที่ดูอ่อนโยนพลิ้วไหวบ่งบอกได้ถึงเสน่ห์ของชาวเวียดนามได้เป็นอย่างดี การประชันเครื่องดนตรีของเวียดนามหลายต่อหลายชิ้น ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นการบรรเลงเครื่องดนตรีที่ทำมาจากไม้ไผ่ลักษณะคล้ายโปงลางของไทยที่ชื่อด่านจึงหรือจึง และอีกมากมายเลยละค่ะ
และเช่นเคยทุกวันพฤหัสบดีอย่างนี้ เราก็มีงานเพลงและ MV ใหม่ๆ มาให้คอเพลงได้อัปเดตกันในช่วงเพลงใหม่ MV ร้อน ตอนนี้ต้องพบกับเธอคนนี้แล้วล่ะครับ สาวเสียงเพลงน้องมิวสิกของเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพิชาน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สัปดาห์นี้มีงานเพลงอะไรใหม่ๆ มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมบ้างครับ
สัปดาห์นี้นี่เรียกได้ว่ามีหลากหลายแนวเช่นเคยค่ะ อย่างเพลงแรกนี้นะคะ ก็เป็นแนวป๊อป R&B ผลงานของศิลปินฮิปฮอปลูกครึ่งสัญชาติไทยอเมริกัน คุณพ่อลูกแฝดอย่างเวไทเทเนียมค่ะ แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ เขาคนนี้ได้เดินทางมาฝากผลงานกับดิฉันถึงสถานีของเราเลยละค่ะ สร้างสีสันให้กับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ของเราเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับหนุ่มเวไทเทเนียม ที่ครั้งนี้มาในฐานะศิลปินเดี่ยวในชื่อ The Boy Way เพื่อมาฝากซิงเกิลภาษาอังกฤษซิงเกิลแรกในชีวิตของเขา โดยเพลงนี้หนุ่มเวก็บินไปถ่ายทำ MV ไกลถึงนิวยอร์กเพื่อถ่ายทอดถึงเรื่องราวและช่วงเวลาดีๆของตัวเองกับแก๊งเพื่อนที่เติบโตมาด้วยกัน โดยหนุ่มเวได้เปิดตัวเพลงนี้ไปแล้ว บนเวที Hot 97 Summer Jam ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา และยังมีกำหนดการจะไปเดินสายโชว์ผลงานเพลงนี้ที่อเมริกาอีกด้วยค่ะ
แล้วยังมีผลงานเพลงเพลงอื่นๆ มาแนะนำกันอีกไหมครับ
เพลงต่อไปนี้นะคะ เรียกได้ว่าน่าจะถูกใจคอเพลงลูกทุ่งแน่ ๆ เลยค่ะคุณอิดเพราะเป็นผลงานของราชินีขาแดนซ์ตัวแม่แห่งวงการเพลงลูกทุ่งอย่างกระแตอาสยาม ที่จับมือกับนักร้องสาวเซ็กซี่ เจ้าของฉายาแหบเสน่ห์หวายปัญญาริสาเพลงนี้ค่ะ ประชันความสวยพร้อมโชว์ลีลาความเซ็กซี่ขยี้ใจหนุ่มๆ ที่แซ่บเผ็ดแรงไม่แพ้กัน แบบไม่มีใครยอมใครเลยนะคะสำหรับกระแตอาสยามและหวายปัญญาริสา ในเพลงแดนซ์สุดมันที่โดดเด่นด้วยกลิ่น EDM ซึ่งงานนี้ทั้งคู่ต่างก็จัดหนักจัดเต็มกันมาทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเลยละค่ะ ในเพลงที่มีชื่อว่าเหวี่ยงนวดให้นุ่ม
เรียกว่าทำเอาหนุ่มๆอย่างผมเนี่ยนะครับรวมถึงหนุ่มๆคนอื่นๆด้วยนะครับต้องละลายกันเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เห็นแล้วดิฉันต้องขอยอมแพ้ทั้งสองสาวจริงๆเลยค่ะคุณอิด
แล้วก็มาถึงตอนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสาวเสียงเพลงน้องมิวสิกของเราด้วยนะครับที่เลือกสรรงานเพลงแล้วก็ MV ใหม่ๆมาให้คอเพลงได้อัปเดตกันเป็นประจำครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะคุณอิดและตอนนี้เวลาของดิฉันก็หมดลงแล้วนะคะ คงต้องลาไปแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ยังไม่หมดนะครับเรายังมีกิจกรรมงานต่างๆที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้มาให้เลือกไปเที่ยวไปพักผ่อนกันเช่นเคยในช่วงพรุ่งนี้ไปไหนครับ
เริ่มด้วยงานมหัศจรรย์แห่งพันไม้ครั้งที่ 4 ที่ MCC Hall เดอะมอลล์งามวงวาน ปิดท้ายด้วยงานสุโค่ยเจแปนที่ศูนย์การค้าซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงในวันแรกของเดือนกันยายนวันนี้ครับ ส่วนตอนนี้เวลาหมดลงแล้วคงต้องลากันไปก่อนกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมดีๆแบบนี้วันนี้สวัสดีครับ